มาแล้ว สวัสดีครับผม ห่างหายไปหลายวันนะครับผมวันนี้ขออยู่ท่ามกลางรถสปอร์ตหน่อยนะครับ ที่อยู่หลังผมนี่คือรถ2ประตูหมดเลยนะครับ Mustang นะครับ R34 BM นะครับผมรหัส F22 350Z นะครับผม ต้องบอกว่าตัวท็อปทั้งนั้น วันนี้นะครับผมมาไลฟ์ Toyota GR86 ว่าจะไลฟ์ นานแล้วแต่ว่าช่วงนี้วุ่นจริงๆนะครับผมเพราะว่ารถเข้ามาเยอะแล้วเราต้องเคลียร์สต็อกหน้าร้านนะครับผม มาเดี๋ยวพามาดูรอบๆคันกันก่อนเลยนะครับผมตัวนี้เป็น All New Toyota GR86 นะครับผมพื้นฐานของเขาคือ Subaru BRZ นั่นเองนะครับแต่ว่าคันนี้ได้แบรนด์ของ Toyota ติดมานะครับผม ตัวรถนะครับผมก็จะเป็นสีดำแท้จากโรงงานนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับ ตัวนี้ของเขาจะเป็น NA นะครับจะไม่ใช่ตัวเทอร์โบนะครับผมรหัสตัว 86 กับรหัส BRC จะเป็น NA จากโรงงานนะครับผม คันนี้ได้โช้ค Head Drive 4 ต้นนะครับสตัดปรับเกลียวนะครับผมล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยจากโรงงานนะครับผม ยางเป็นยางของมิชลินนะครับ ตัวนี้เลขไมล์ผมบอกว่าน้อยสุดๆเลยนะครับเหมือนรถใหม่เลยคันนี้ ต้องบอกว่าเอี่ยมมากนะครับดูเลยนะครับผมพลาสติก อยู่ครบทุกจุด แป้น ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับแม้กระทั่ง เบาะหลัง พลาสติกก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ท่อเป็นปลายคาร์บอนนะครับ เป็นเดินเส้นเป็น Akrapovic นะครับ เสียงจะลั่นนิดนึงนะครับ เลขไมล์นะครับผม 3,068 กิโล เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องให้ดูนิดนึงครับนี่พลาสติกยังอยู่ อันนี้คือเสียงนะครับ สุดมากผมบอกเลยคันนี้ขับสนุกมากนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีการดัดแปลงหรือว่า remap มานะครับแต่ว่า เขาเป็นตัว All New นะครับระบบของเขาคือเขาเซตขึ้นมาใหม่ ถ้าเทียบกับตัวเก่าคือว่าขับดีกว่าเดิมเยอะมาก ต้องบอกว่าสุดปังเลยนะครับคันนี้ มาเดี๋ยวผมพาดู ช่วงท้ายนะครับเนี่ยครับปลายท่อนะครับเป็น คาร์บอนลายหินอ่อนนะครับผม อันนี้เราก็ทำเป็นงานคล้ายๆ Akrapovic นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงานไทยนะครับ กองคันนี้เป็นกองแต่งนะ กองอากาศเฉยๆนะครับผม อันนี้กองเดิมที่เขาติดมาเป็นของ BMC นะครับ มียางอะไหล่อยู่นะไม่ใช่ปั๊มลมไฟฟ้านะครับผมยางอะไหล่เครื่องมือทุกอย่างครบนะครับใช้งานได้สะดวกแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ส่วนมากจะเป็นปั๊มลมไฟฟ้าไปหมดแล้วนะครับแต่อันนี้ยังคงคอนเซปต์อยู่นะครับ เบาะนะครับเป็นผ้า Alcantara สลับกับหนังนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ กำมะหยี่แล้วก็มีในส่วนของ Alcantara ด้วยนะครับแล้วก็สลับกับหนังนะครับแล้วมีแอร์แบ็กที่เบาะด้วยนะครับ แล้วก็ตรงแผงประตูนะครับจะหุ้มหนังสีแดงนะครับตัดด้ายแดงด้วยนะครับ อันนี้มาแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ ภายในจอนะครับจะเป็นจอ Android ขนาดตัวนี้9นิ้วนะครับจากโรงงานเลย แผ่นพลาสติกตรงจอยังอยู่เลยนะครับ ย้ำนะครับว่าไมล์รถเราเพียงแค่ 3,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ เอี่ยมๆนะครับหัวน็อตทุกจุดนะครับเดิมหมดนะครับผมแผ่นกันความร้อนนะครับบาร์โค้ดจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับผม โช้คนะครับเป็น Head Drive นะครับผม4ต้นเลยนะครับผม น็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับเดิมหมดทุกจุดนะครับผมรอยแต้มสีอยู่ครบทุกจุดในตัวรถนะครับผม กับราคาเพียง 2,290,000 บาทนะครับผม คันนี้นะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับฟรีค่าใช้จ่าย ในการดำเนินการทุกขั้นตอนนะครับสำหรับลูกค้าแฟนเพจของ iCar นะครับ ผมแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ทันทีเลย เอาแบบนี้เลยเพื่อความสบายใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวมี warranty ซ่อมศูนย์ให้ด้วยนะครับผมอันนี้ผมจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับผม เพราะว่าลูกค้าซื้อไปจะได้สบายใจว่าเรามีศูนย์โตโยต้าคอยดูแลเราอยู่เพราะว่ารถยังใหม่นะรถใหม่แค่ 3,000 โลนะครับจดทะเบียนปีนี้เลยหรือว่า จะจดปีหน้าก็ได้นะ <laughs> มันใกล้จะสิ้นปีแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจดให้ปีนี้เลยจบปีนี้แน่นอน โอเคนะครับผมก็ฝากไว้นะครับผม All New Toyota GR86 นะครับผมไฟหน้าเป็น LED นะครับกับโปรเจคเตอร์จากโรงงานนะครับผมชุดแต่งนะครับเป็นของ GR รอบคันมาแบบนี้เลย กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับผมแล้วก็มีโลโก้ GR ฝังอยู่นะครับ หล่อๆแน่นอน ให้ดูรอบๆคันอีกทีหนึ่งนะครับสีดำ ผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้ไลฟ์มาแต่งเลยครับ <laughs> คือไลฟ์รถเล็ก หมดเลยแต่รถใหม่ๆรถแพงๆไม่เคยได้ไลฟ์เลย มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ลูกค้าชมกันอีกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมก้มให้ดูท่อนิดนึงแต่มันต่ำหน่อยนะมันจะเห็นชัดเปล่า น่าแล้วก็มีโช้คด้วยโช้คเป็น head drive สตัดปรับเกลียวช่วงล่างใหม่เอี่ยม มันคือรถใหม่เลยครับ ตัวนี้มี traction control นะครับมีระบบอะไรนะพี่โก้ เลี้ยวที่ ออกนอกเลนดึงกลับให้เราด้วยนะ ใช่ตัวออกนอกเลนนะครับแล้วก็มี paddle shift นะครับ cruise control พวงมาลัยก็ปั๊มโลโก้ GR นะครับ Airbag นะครับผม อันนี้ก็คือ Option แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสำหรับตัว All New ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม โอเคนะครับผมก็ฝากไว้ ครบจบแน่นอน 2,290,000 บาทฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรี warranty ซ่อมศูนย์2 ปีผมจัดให้เต็มๆ ฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ รถของเราเข้ามาเยอะมากเดี๋ยวผมขออนุญาตแพนกล้องให้ดูคันนี้นิดนึง ขับเข้ามาเลย ใครอยากได้นะครับแคปหน้าจอทักเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้นะครับผม เพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อเช้าเลย บอกเลยว่าสุดกว่านี้หายากนะอันนี้ต้องบอกเลย รถของเราทุกคันนะครับผมคัดสรรให้อย่างดีนะครับ ไม่สุดไม่ใช่เรานะครับผมต้องบอกเลย โอเคนะครับก็วันนี้ฝาก All New Toyota GR86 นะครับผมเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับสุดเร้าใจของเรา รถตัวถังเดิมๆทุกอย่างจากโรงงานหมดเลยนะครับของแต่งยังมีอยู่แค่2อย่างนะครับสำหรับรถคันนี้ก็คือโช้ค head drive 4ต้นนะครับแล้วก็ท่อแต่งเป็นงานของ Akrapovic นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมสวัสดีครับผม